3 เรื่องการเงินที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด ในปัจจุบันความรู้ทางการเงินมีความจำเป็นอย่างมากในการใช้ชีวิต เนื่องจากเราทุกคนต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยเกษียณ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บออมเงิน การซื้อประกัน การจ่ายภาษี หรือการวางแผนเกษียณ ซึ่งในแต่ละคนก็จะมีความรู้และทัศนคติในเรื่องการเงินที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะใน 3 เรื่องการเงินที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดค่ะ เรื่องที่ 1 จะออมทั้งทีต้องเลือกผลิตภัณฑ์การเงินที่ให้ผลตอบแทนสูงถึงจะดี ในความเป็นจริงการออมเงินไม่จำเป็นต้องเลือกผลิตภัณฑ์การเงินที่ให้ผลตอบแทนสูงเสมอไป โดยควรเลือกผลิตภัณฑ์การเงินให้สอดคล้องกับเป้าหมายการออม เช่น จะเก็บออมเงินระยะสั้น ควรใช้ผลิตภัณฑ์การออมเงินระยะสั้น เช่น เงินฝากธนาคาร หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ เพราะมีความเสี่ยงต่ำและมีสภาพคล่องสูง หรือหากจะเก็บออมเงินระยะยาว ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ออมเงินแบบระยะยาว เช่น หุ้น กองทุนรวมหุ้น หรือประกันบำนาญ เพราะมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงกว่า ยกตัวอย่าง หากเรามีเป้าหมายการเก็บออมระยะสั้น 1 ปี แต่ไปเลือกใช้ผลิตภัณฑ์การเงินระยะยาว หรือกองทุนรวมหุ้นโดยคาดหวังว่าจะได้รับผลตอบแทนที่สูงในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วการลงทุนในการกองทุนรวมหุ้นระยะยาวเพียงแค่ 1 ปี อาจทำให้เงินออมของเราขาดทุนและทำให้พลาดเป้าหมายการออมนี้ไป ความเข้าใจที่ถูกต้องการออมเงินไม่ควรมองเฉพาะเรื่องผลตอบแทน เพียงอย่างเดียวเท่านั้นควรเลือกผลิตภัณฑ์ออมเงินให้เหมาะสมกับเป้าหมาย และระยะเวลาการออม เรื่องที่ 2วางแผนเกษียณเป็นเรื่องของคนแก่ หนุ่มสาวที่อยู่ในช่วงเริ่มทำงานมักมองว่าเรื่องการวางแผนเกษียณเป็นเรื่องที่ไกลตัว ยังไม่จำเป็นต้องรีบวางแผนเก็บเงิน เพราะยังมีเวลาอีกเยอะ แต่ในความเป็นจริง คนทำงานทุกคนต้องมีวันที่เกษียณจากการทำงาน การเริ่มเก็บเงินตั้งแต่เนิ่นๆ จะทำให้สามารถวางแผนเก็บเงินได้เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายตลอดช่วงเกษียณอายุ ในทางกลับกันหากเริ่มวางแผนเก็บเกษียณช้า ก็จะทำให้มีโอกาสเก็บเงินไม่เพียงพอตลอดการใช้ชีวิตหลังเกษียณ ยกตัวอย่างเช่น หากเราเริ่มวางแผนเก็บเงินเกษียณตอนอายุ 50 ปี ตั้งใจว่าจะเกษียณอายุจากการทำงานตอนอายุ 60 ปี ซึ่งวางแผนใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุ 61-80 ปี จะสังเกตว่ากรณีที่เรามีระยะเวลาเก็บเงินเหลืออีกประมาณ 10 ปี เพื่อให้มีเงินพอใช้ต่อไปอีก 20 ปี ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก และอาจจะเก็บเงินไม่พอสำหรับการใช้จ่ายช่วงหลังเกษียณ ความเข้าใจที่ถูกต้องก็คือการวางแผนเกษียณเป็นเรื่องสำคัญมากที่ควรเริ่มวางแผนตั้งแต่ช่วงที่เริ่มทำงาน ยิ่งเราเริ่มทำงานแล้วเราเก็บเงินเกษียณตั้งแต่เนิ่นๆ จะมีในเรื่องของ ดอกเบี้ยทบต้น ผลตอบแทนทบต้น ระยะเวลาและเงินที่ลงทุนไป ยิ่งระยะเวลาเยอะ ผลตอบแทนก็จะยิ่งทวีคูณค่ะ ดังนั้นเริ่มเก็บตั้งแต่อายุยังน้อยๆ เพื่อวางแผนเกษียณของเราค่ะ เรื่องที่ 3 การจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพคือการจ่ายเบี้ยทิ้ง หลายคนมักมองว่าการซื้อประกันสุขภาพเป็นการจ่ายเบี้ยทิ้ง ถ้าหากเราไม่ป่วยจะไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป แต่ในความเป็นจริงการซื้อเบี้ยประกันสุขภาพ คือการซื้อคุ้มครองสำหรับค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ยกตัวอย่างเช่น ในวันที่ใกล้เกษียณอายุจากการทำงาน หากเราเก็บเงินก้อนเพื่อเกษียณได้ตามเป้าหมายสำเร็จแล้ว แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น คือเจ็บป่วยเรื่องโรคร้ายแรง ซึ่งต้องใช้ค่ารักษาพยาบาลจำนวนมาก และต้องมีการรักษาอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องถอนเงินก้อนที่เราเตรียมไว้ใช้สำหรับเกษียณ มาจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาล แผนที่เราวางไว้เตรียมเงินไว้ใช้ ช่วงหลังเกษียณอายุผิดพลาดไป ความเข้าใจที่ถูกต้อง ประกันสุขภาพคือการวางแผนความคุ้มครอง ค่ารักษาพยาบาล เป็นการใช้เงินก้อนเล็ก เพื่อปกป้องเงินก้อนใหญ่ จะเห็นได้ว่า 3 เรื่องการเงินนี้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคนมักเข้าใจผิดกัน อย่างไรก็ตามเราทุกคนควรศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพื่อให้เรามีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้น ดังคำว่าสุขภาพการเงินที่ดีชีวิตดี หรือเอจะชอบเปรียบเทียบก็คือเรื่องของชีวิตค่ะ การเงินของเราจะง่ายถ้าเราเข้าใจชีวิต ถ้าเราเข้าใจชีวิตว่าชีวิตของเราต้องการอะไรในชีวิต เราจะรู้ค่ะว่าเราจะต้องการเงินมากน้อยแค่ไหน เราจะเตรียมวางแผนเรื่องของการเงินตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ใครนะคะสนใจที่อยากมีในเรื่องของประกัน เอทำประกันครบวงจรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ประกันรถยนต์ ประกันต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะทักแล้วก็ปรึกษาได้นะคะ ใครที่อยากที่จะให้วางแผนทางการเงิน ก็ทักเข้ามาได้นะคะ วางแผนการเงินฉบับของมนุษย์เงินเดือน เจ้าของกิจการ หรือคนที่ทำฟรีแลนซ์ มาวางแผนการเงินกันค่ะ การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ช A Easy Money.